บรรยากาศตลาดนัด หมู่บ้านหนองนกกระเรียน ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี วันนี้เป็นตลาดนัดวันอังคาร นี่ ตลาดนัดบ้านนอก ของจังหวัดราชบุรี
ขึ้นก็ว่ากันต่างขึ้นเลยประเทศอะ
อ่า อันนี้แฟนผมเสื้อเสื้อส้มกับพี่เมียมาขายของ
นี่มาม่านะ แป๊บนะเขาทีนี้ เผ็ดน้อยนะ
นี่ร้านยำที่อร่อยที่สุดในหนองนกกระเรียน
นาน
อืม
เผ็ดน้อย
<laughs> ร้านของแฟนผม มีหน่อไม้ ผักบุ้ง ชะอม ใส่บัว มะนาว มะเขือ หน่อไม้ดอง
ฮะ เออสองร้อยเก้าสิบห้า
ฮะ
สองร้อยเก้าสิบห้า
<laughs> พี่ไปก่อนนะ
เอาท้อลงกลองกอง
แค่นี้แหละ